ฮุนเซนกับแพนทองธารเขาเป็นใครอะ อ๋อ นายกไทยกับกัมพูชา เอ้าเหรอ มีการเมาท์กันในโทรศัพท์ แล้วเผอิญว่ามีคลิปเสียงหลุดค่ะ A phone call between Paetongtarn and Hun Sen was leaked โอ้คำนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันถูกเผยแพร่ leak ก็คือคลิปเสียงหลุดค่ะ คุยอะไรกันแหม เมาท์ประเทศไทยกันหรือเปล่า In the call, Paetongtarn called a senior Thai army commander an opponent ปะโถในการสนทนาครั้งนี้นะคะแพนทองธารเนี่ยได้กล่าวว่าผู้บัญชาการทหารไทยเนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้าม ตรงข้ามกับใครอ่ะฮุนเซนค่ะ posted the full call on Facebook, causing criticism of แพนทองธารอ๋อปะโถฮุนเซนบ่ธรรมดาเด้อจ้ะแล้วก็มาโพสต์การสนทนาครั้งนี้เต็มรูปแบบเลย เอาคลิปเสียงเนี่ยมาลง The ภูมิใจไทย Party withdrew ถอนตัวนะคะ ถอนจากไหน from the government ถอนตัวออกจากรัฐบาลอุตะ They say the leak hurt the country's dignity คลิปเสียงหลุดครั้งนี้มันทำลายเกียรติยศของประเทศไทย ฝ่ายค้านค่ะก็ออกมาทันทีบอกว่าไง Opposition parties called for Paetongtarn to resign ฝ่ายค้านได้ออกมาเรียกร้องให้คุณแพนทองทาลาออก แพนทองทา apologized ขอโทษหลาย
I'm sorry.
ๆ เด้อจ้ะเด้อว่าอย่างล่ะ saying it was part of a negotiation เป็นกลยุทธ์เทคนิคซื่อๆ She said she supports the military and national unity เธอเนี่ยโคตระจะ support และสนับสนุนกองทัพของเรา เออ ฉันก็อยู่ฝั่งไทยนี่เนาะ ฉันเป็นนายกไทยแหมเซฉันไป support ผู้ใดล่ะเว้าซื่อๆ มันเป็นแบบว่า trick หะนะ The leak led to protests in the streets. คลิปเสียงหลุดครั้งนี้มันทำให้เกิดการประท้วงในถนนนะคะ People took to the streets. คนก็มารวมตัวกันประท้วง อุ้ยตาย มันวุ่นวายอะไรจะขนาดนี้ แล้วสุดท้ายมันจะไปจบที่ตรงไหนคะทุกคน ลองเม้นบอกสิว่า What do you think about this situation? It's such a big mess, huh?